บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ รัวแฟดเก่งมาก เสียงแฟด
แบตจะหมด
พี่จะเต้นแบบหนูกับน้องหน่อย สูงจังนะก็
โดนน้องตก พี่นาแล้วเสื้อ
เก่งมาก
แตงกวาบอก
ครับสวัสดีครับผมต้นนะครับหลังจบไลฟ์แล้วก็ยังมาช็อปกันต่อได้นะครับกับสินค้า Atomy Probiotic Plus นะครับ ส่วน Probiotic Plus เนี่ยจะช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับกินง่ายครับทานง่ายสะดวกมากในเป็นซองนะครับผมก็ฉีกแล้วก็กินได้เลยครับวันหนึ่งก็กินอย่างต่อเนื่องนะครับผมวันละสองซองก็เพียงพอครับ ทานให้ครบ3 สัปดาห์นะครับจะได้
หน้าที่เยอะมากเลยเดี๋ยวก็ต้องซื้อให้คนนั้นเดี๋ยวก็ต้องถ่ายวิดีโอ
ครับ Atomy Plus นะครับมาช็อปกันต่อได้นะครับหลังจบไลฟ์นะครับสำหรับ Atomy Probiotic Plus นะครับผมซื้อกันเยอะๆนะครับดีต่อสุขภาพแน่นอน
พี่แบงค์เดี๋ยว
พี่แบงค์มาค่ะ
ขออีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสาม พี่แบงค์ชิดชิดชิดต้นนี้ค่ะโอเคหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเริ่มเลยนะ
เดี๋ยวคิวต่อไปเราจะเป็น
เอาสูสีสูสี
เหนื่อย
ไม่น้องก็ต้องแบ่งร่างครึ่งของเธอ
ไม่ได้นานนะ
เก่งมาก
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับทุกคนโอเคครับ
เก่งมากค่ะ
วันนี้หล่อครับวันนี้หล่อ
เอานะครับ
เมื่อก่อนนึกว่าน้องต้นเป็นเกาหลีนะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยนะ
ตอนแรกพี่นึกว่าเกาหลี
ใช่นึกว่าเกาหลี
ต้อง test ค่ะพูดเกาหลีได้เปล่า
ยอนเซโย
แล้วพูดไทยได้เปล่า
สวัสดีครับได้
ไม่รู้เขาทำอะไรต่อ
เขาให้ talk เลยค่ะ
ตอนนี้โดนน้องตก
ยินดีต้อนรับเข้าด้อมค่ะ จริงๆเพิ่งรู้นะว่าน้องต้นเป็นคนไทยไม่เมื่อก่อนเข้าใจว่าเป็นเกาหลีมาจนทุกวันเนี้ยที่ดูเฮลมีดูอะไรวิตามินซีดูอะไรอ่ะ
ตอนนั้นโหเยอะมาก
ใช่ ตอนนั้นยังเด็ก
เดี๋ยว part นี้
ใช่ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยครับผม
เป็น part mini talk 15 นาทีนะคะ ก่อนที่เดี๋ยวจะ run คิวคนที่ได้ Top Spender วันที่ 11 วันที่ 22 ที่มีการสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวตอนนี้ mini talk 15 นาทีเชิญเลยค่ะ
คือให้น้องยืน
หรือนั่งคะ
หรือว่า
แล้วแต่หนู
เมื่อยปะล่ะ
แล้วแต่ต้น
นอนนอนไหมนอนไหมนอนไหม
ของโปรดอยู่แล้ว
ง่วงง่วงยังง่วงยัง
เอาไงแบบว่าถ้ายืนคุยจะใกล้ชิดหน่อย ถ้าเกิดนั่งคุยก็ไกลหน่อย
ยืนนั่งคุยแล้วก็ไปนั่งใกล้ๆ
เราก็ไปนั่งตรงนู้น
เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มา
อ่ะ
เอาเก้าอี้มาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เสียงอะไรพอ
ร้องต่อเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ซื้อเลยครับ
ชื่อต้นนะครับผมเมื่อกี้ไม่ตั้งใจฟัง
อุ้ย
เมื่อกี้แทบไม่ได้ดูไลฟ์เลยครับ เมื่อกี้ก็คือดูไปกดไป
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไม่ได้ดูเลยหนู
โอ้วันนี้บางคนน่าจะเป็นสมาชิกใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นสมาชิก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมาชิกถามว่าซื้อเสื้อที่ไหนอยากได้
เสื้อเออเปิ้ลสตูดิโอสักอย่าง
ไปค่ะ
แถวสยาม
ตามค่ะ
น่ารักว่า
คนใส่
อ๋อครับผม
เราใส่คงไม่รอด
ไอ้นี่เหลืองชมทางอ้อมหรือเปล่า ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผมปกติเวลาไลฟ์จะไม่ค่อยไม่มีคนอยู่ในห้อง จะมีแค่แบบเราพิธีกรแล้วก็ทีมงาน
ดีใจไหมแฟนคลับมาหา
ดีใจครับผมเพราะว่าผมผ่านอะไรมาเยอะครับผมก็หมายถึงว่า
ผ่านมาหลายแยก
ผ่าน
ผ่านมาหลายแยก
ครับผมดีมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเหมือนเคยถ่ายรูปด้วยกันแล้วด้วยนะ
จริงเหรอครับผม
จริงตอนนั้นเคยไปเรียน TikTok ที่สยามพารากอนหรืออะไรสักอย่างแล้วก็เชิญมาคนดังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ดัง
แล้วก็
แต่ว่าหน้าคล้ายๆผมมีเยอะนะครับผมอาจจะมีคนก็เอาตอนนี้อ่ะขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องไปค้นภาพก่อนเห็นไหม
ได้ครับ
เออ
ครับผมมากันไกลไหมครับผมรถติดไหมครับ
ฝนหนักเลยติด
ฝนตกด้วยใช่ไหม
ต้องเรียนข้าวแฟนคลับแล้วอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่กินข้าวเหรอ
อืม
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
ไม่มีตังค์กิน
เอาไปซื้อกินอันนี้
กินโปรไบโอติกแล้ว
แต่เขาไม่ได้กินข้าวต่อไปก็ไม่ขาย
จะมีใครเลี้ยงไหมอ่ะ
เออ
มีครับ
ใคร
กระเตง
ผมก็ได้
เอ้ย
ไม่มี
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เดี๋ยวผมเลี้ยงโปรไบโอติกคนละซอง
จะอิ่ม
ขอเลยตอนนี้ได้
หยิบมาให้เลยเดี๋ยวหยิบมา
โอเค
แจกเลยค่ะ
เขาไม่รู้ใช่ไหมแจก
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่เห็น
แจกเลย
เนี่ยครับ
ใช่
ผมหยิบจริงนะ
เออเออ
หยิบมาเร็ว
หยิบเลย มามา
จริง
มาแจกเลยไม่มีไม่มีไม่มีแจกเลย
ไม่มีใครเห็น
แจกเลยครับ
ไม่มีใครเห็นลูก มือน้องสวยมากค่ะ confirm
ขอบคุณครับขอให้รวย
ขอบคุณค่ะ
สาธุครับเช่นกันครับ
อ่ะอันนี้ขอบคุณครับ
มาเลยครับเราต้องคนละ
มือน้องสวยมาก
อันเดียวมันไม่พอ
จริง
ขอบคุณครับ
ครับ
อยากให้กลับมาเป็น Mister Help Me
ได้ครับผม
เอาต้อง test กินแล้วเนี่ย
กินแล้ว
กินเลยก็ได้นะผมจะ test
นั่งต่อครับ
ใช้คำว่านั่ง
ไม่กินเก็บก็ได้ครับผม
อันนี้เก็บไว้เลยใช่ไหม
ถ้าเก็บไว้หมดอายุก็ยังกินต่อได้ครับเหลืออยู่3,008 ล้านตัว
วันนี้ชุดน่ารักมากเลย
อะไรนะครับ
ชุดน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
หันข้างหลังให้ดูหันข้างหลังให้ดูหน่อยชัดๆอ่ะหมีอ่ะ
ยืนเต็มตัวให้หน่อยได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยหมี
น่ารัก ตามไปซื้อมาใส่มั้ย
สีน้ำเงินสีฟ้า
สีฟ้า
ใช่ได้เข้าอ่ะตรงนี้ครับ
อืม
หาเสื้อสีฟ้าแทบไม่ทัน
แต่ทุกคนก็ใส่สีฟ้า
ใช่ให้มันเข้า
เป็นธีมเหรอสีฟ้าสีขาว
ก็เห็นรูปไง
กลัวไม่เข้าธีม
ถ้าไม่เห็นรูปไม่ใส่หรอก
เขาถ่ายลงเมื่อวานสีฟ้า
เพราะว่ามันติดฝนที่ไหนแล้วเนี่ย
อันนั้นเมื่อวานผมไปติดฝนที่แถวเวลาตรงแถวถนนวิทยุครับ
อืม
ไปถ่ายงาน
ใครจะมี
เนี่ย
ไปถ่ายงาน
spoil ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะมีรูปลงนะผมเดี๋ยวรู้เลยว่างานอะไร
วันที่7ต้นไปเลยไป
ไปครับไป
เจอกัน
อะไรนะครับ
เจอกัน
เจอกันครับผมเจอกัน
ซื้อบัตรไม่ทันอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรข้างหน้าน่าจะเจอน่าจะมี
มีรวมคน
ไม่มีรวมพลนะ
ไม่รู้เหมือนกันมี
บอกดิบอกดิบอกพี่กระเตง
อ๋อ
บอกดิบอกดิบอกพี่กระเต
ตอนนั้นคนน่าจะเยอะมากเลยครับวันนั้น
ใช่
อุ้ยก็โดนยามไล่มาแล้วไม่เป็นปัญหา
ครับผมแล้วนี่มาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับอ๋อกรุงเทพ
ตะเข็บกรุงเทพ
อ๋อ <laughs> โอ้
โปรโมท IG หน่อยครับ
ประเทศมินบุรี
ไอจีต้น
ครับผมก็ IG ผม myton mytonsi นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออ TikTok ผมก็มีนะครับ
ครับ
ช่วยลง TikTok
เหมือนกันครับผม TikTok ก็ชื่อเดียวกัน
เออ
ช่วยลง TikTok ให้หน่อยได้
<laughs> แต่ผมก็เต้นไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่
อัน
นาน
ไม่ต้องเต้นก็ได้
นั้นเก็บไว้นานยังอะ
ๆอะไรครับ
อันนั้นเก็บไว้นานยัง
โหนานตั้งแต่เขาออกเพลงแล้ว
ตั้งแต่ผม
อืม
ผมไม่กล้าลงเพราะว่าเต้นอะไรก็ไม่
สั้นอยู่
อุ้ยน่ารักแล้ว
แต่ว่าก็สักหน่อยอุตส่าห์ฝึกมาตั้งวันสองวันให้รุ่นพี่ช่วยสอนด้วยนิดนึง
อ
ไม่งั้นืไม่ได้ขนาดนี้
ม แล้วหูฟังพังไหม
เต้นเต้นจะหูฟังหลุดเลย
ก็ตกใจอยู่ครับเหวียง
ต้องซื้อใหม่แล้วไหมหูฟัง
กระเด็นเลย
อันนั้นคืออันปัจจุบันไหม
ใช่ใช่ปัจจุบันครับปัจจุบัน
อืม
หรือว่าจะต้องเอาใหม่แล้ว
ยังผ่อนไม่หมดเลย <laughs> จะพังได้ไงห้ามพังนะ
อุ้ย อันใหม่ต้องเข้าแล้วเปล่า
ครับ
ได้ยินปะพี่ตุ้ย
ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรหูฟังใช้อันเดียวก่อน
เออ
มันยังไม่พังเลย
ยังใช้ได้เนอะเออ
ใช่
เราเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปไหนกันต่อครับเนี่ย
เราไม่มีใช้
เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับกลับบ้านกินข้าว
ต้นจะไปเลี้ยงข้าวเหรอคะ
โอ้โห
รอน้องต้นไปเลี้ยงข้าวอ่ะ
เราลองต้นไป
ก็ผมเลี้ยงข้าว
ใช่ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเลย ไปกินไหนดีอะ
ตรงแกมมี่มีปิ้งย่าง
โอ้ไวมาก
แกมมี่มีปิ้งย่างนะต้น
ไป
มองกล้องนี้เลยนะ เอาไมค์ลง รอเลยนะ
โอเค
ทุกคนลุ้นว่าต้นจะตัดผมไหม
ขอกล้องนี้
อ๋อจริงๆเดี๋ยวก็ใกล้จะตัดแล้วครับผมเพราะว่ามันยาวไปแล้วโดนบอกว่าผมยาว ทำผมยากครับ
อืม
พี่กระเตง
ใครใครใครบอก
ใครใคร
พี่
เลย
บอกใครบอก
ก็เตะ ใช้ครับผมใช้
ใช้ทั้งเซตไหม
ใช้หมดเลยครับผม
เออ
เพราะว่าบอกแม่แม่บอกว่าใช้ไหมผมก็แบบถ้าแม่ซื้อให้ก็ใช้ครับ
ไม่เป็นสมาชิกใช่ไหม
เออ
แม่ก็ซื้อให้ ได้ครับแม่บอกว่าเนี่ย
อืม
เรียบร้อย
ตอนนี้มีทุกอย่างของ Atomy แล้วอะ
เรียบร้อยแล้วครับ แม่ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว
ทีมไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
แต่ผมใช้ของฟรี
แต่ผมใช้ของฟรีตลอดนะเพราะว่าแม่ซื้อมา ก็คือดีครับผมดี
เออ อืม
นอกจากไฮด้าน้องต้นใช้อะไรอีก
โอ้ยอันนี้มา
อะไรมา
ล้วงเคล็ดลับผมแน่เลย <laughs> ก็คือผมก็ใช้พวกไฮด้าใช่ไหมครับสำหรับผิวแล้วก็ พวก ยาสีฟันก็ใช้ครับพวกโฟมล้างหน้าแชมพูสบู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ลองใช้ hand cream ไปก็ดีครับนิ่มนิ่มมือดีแล้วก็ มีอะไร ที่จริงไฮด้าก็ดูครบเซตแล้วนะครับ มีทั้งเซรั่มแล้วก็ครีมใช่ไหม ที่ผมว่าอยู่แล้ว
กันแดดก็
กันแดดก็เคยใช้
เพราะว่ามันใส่เยอะ
อืม อ๋อก็เคยกินนะโอเมก้าใช่ไหม เคยกินอยู่ครับแม่ให้กิน
อันนี้ขายคนนะ
แม่ให้กินทุกอย่าง คือตื่นเช้ามาก็กินอันนี้กินอันนี้กินอันนี้
แม่สงสัยแม่บ่อย
ใช่บางทีแม่มาไงก็แบบว่าให้กินบางทีเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นแม่ก็แบบให้กิน
ช่วงนี้แม่มาบ่อยเหรอ
นี่แม่ก็มาบ่อยอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังๆนี้จะมาบ่อยไหม
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
ไม่แม่บอกว่าแม่มาเนี่ยมาทำงานมาประชุมอะไรแต่ว่าบอกว่าหลังๆไม่ค่อยมีงานเลยก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะมาคือถ้าแม่มาก็สบาย
มีคนทำกับข้าวให้กิน
ถูกต้อง
มีคนซักผ้าห่ม
ถูกต้องทุกอย่างเลยสบายมาก
มีคนเช็ดขี้ตาให้กินเอง
ถูกต้อง
วันนั้นปลุกกิมเฮงหรือกิมเฮงยังไม่ได้นอน
กิมเฮงผมครับสำหรับใครที่สงสัยกิมเฮงเป็นแมว ใช่เป็นแมว
มีไอจีด้วย
มีไอจีแมวด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
ดีใจผม
มีคนหล่ออยู่ตรงหน้าเนี่ย
เต้นอีก
เต้นอีกเต้นไปแล้วดีที่ท่าไม่ยากนะครับผมก็เลยแบบเต้นง่ายดีครับ
ต้องหัดเต้นบ่อยๆแล้วอย่างเงี้ย
ได้
นี่ไงเต้นลง TikTok ทำ
ถูกแล้ว
challenge
ต้อง challenge แล้วต้อง challenge แล้ว
ชวนแฟนคลับทำ
เขาแจกรางวัลไปแล้วผมทันแล้วไง
ไม่เอาไม่เอารางวัล ไม่เอารางวัลเปิด duet ดิให้แฟนคลับมาเล่นด้วย
คือยังไง duet ผมทำไม่เป็น
เปิดค่ะแค่เปิด
แค่เปิด เลื่อนไปทางขวาแล้วก็จึ๊กเปิด duet
มันสามารถเปิดได้เลยคน
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามีด้วยครับ
เออ
มี
ให้แฟนคลับมาเล่นด้วยไง
ให้แฟนคลับไปช่วยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
แต่ตัวเองต้องลงก่อนนะเดี๋ยวต้องลงก่อน
ได้ครับมีรางวัลพิเศษไหมขอรางวัลพิเศษสักหน่อยมีใครเอาไหมครับ
ช่วงนี้อะไรกำลังมานะช่วงนี้อะไรกำลังออกอ่ะต้น
อะไรนะครับ
ช่วงนี้อะไรกำลังออก
อะไร
ไม่มีอะไร
เครียดแล้ว
คิดหนักแล้วที่ถามยากไป
อะไรอ่ะไม่อยากรู้เฉยๆ
รอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์
ของผมเหรอ อ๋อวันเกิดเหรอไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่รู้
ตกลงจะจัดไหมเนี่ยงานวันเกิด
จัดครับจัด
เมื่อไหร่
ขอหลังตุลาแล้วกันเพราะว่าเตรียมไม่ทัน
เออ
จะใกล้รับปริญญาหรือเปล่า
เออมันใกล้รับปริญญา
น่าจะต้น รับปริญญาปลาย 25
ต้นเนี่ยต้น
25
เนี่ยต้นนั่งอยู่เนี่ย
ต้น
จริงครับผม
โอเค จัดวันเกิดต้นพฤศจิกา
แต่ยังเดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวดูความสะดวกอีกทีแต่ว่าช่วงนั้นนะครับคิด
อยากจัดเป็นแบบไหนอ่ะ
ถามพี่เอง
อยากจัดเป็นแบบไหนอ่ะ
ต้องไปคิดครับจริงๆมีคิดไว้แล้วแต่เดี๋ยวรอคุยกันให้เคลียร์จะได้แบบว่า
แต่รับปริญญามีนอกรอบไหมรับปริญญามีนอกรอบไหม
ประกาศ
จะให้ไปวันไหนซ้อมหรือรับใหญ่
นอกรอบไหน ผมว่าไปวันรับใหญ่ก็ดีครับผม <laughs> ทำไมทำได้อย่างนั้น
กำลังคิดอยู่ไง
รับใหญ่เป็นวันธรรมดาไง
อ๋อวันงานเหรอครับโอ้โหยากละ เพราะ
ไม่วันซ้อมวันซ้อม
วันซ้อมผมก็อยู่ไม่นานมากแบบ ส่วนมากก็จะมีแต่แบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแยกหรอ
แยกก็วันนั้นวันงานวันรับไง
แยกไปหาอีกวันหนึ่งเลยอะ
ก็วันรับไงก็แยก
เอาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจแบบ
คือไงอ่ะอ๋อมีเวลานิดนึงเงี้ยเหรอ
วันแบบ ไม่อยากแบบวันแบบอีกวันหนึ่งเลยสมมติต้นแบบรับเสร็จของต้นไปเลยแล้วก็แบบมีสมมติวัน
อืม
อ๋อวันแยกแบบอีกวันหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่ง ใช่
ใช่
อยากให้เป็นอย่าง
หรือเอาวันซ้อม
เดี๋ยวต้องไปคิด
นั้นมากเลย
ก็ได้
อีกทีผมไม่แน่ใจ
นี่กำลัง
ครับสวัสดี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 ครับขอบคุณที่มานะครับผม
จะเสนอสถานที่ให้พี่กระเตงแล้วนะ
สวัสดีครับ
จะดีลงานเองแล้วนะ
จริงๆวันซ้อมวันซ้อมก็เหมาะ
เดี๋ยวต้องให้ต้องคุยรายละเอียดอีกทีผมก็ไม่แน่ใจ
วันซ้อมก็เหมาะ
อยากให้มีจัดอีกวันหนึ่งมากๆเลยแบบพวกแบบแม่แฟนคลับอะไรเงี้ยมาแบบเขามาต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
วันซ้อมก็ได้
ไปโรงแรมเช่าสักแบบอันหนึ่งครึ่งวันอะไรเงี้ย
อืม
วันซ้อมไง
วันซ้อมก็ได้
แล้วก็ตอนเย็น
เอา
ก็ได้ครับเดี๋ยว
เครียดเครียดดูเครียดเนาะดูเครียด
จริงๆ plan ไว้ว่าวันรับแต่ว่าถ้าเดี๋ยว
วันรับ
วันรับมันจะมี
ก็ได้
วัน
พิธีการอะไรด้วยไง
ใช่วันรับต้นจะยุ่ง
หนูจะยุ่งแล้วคนก็จะเยอะ
งั้นผมไม่รับละ
โอ้ย
<laughs> อะไรละ
อย่างนั้นผมไปรับแล้ว
เดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวแม่ว่า
เออ เออเดี๋ยวแม่ว่า
แม่ตี แม่ตี
ได้ครับผมเดี๋ยว
ไม่เราแบบอยากได้แบบอีกวันหนึ่งไปเลยแบบครึ่งวันก็ได้ต้นมาสัก2
เออ
ชั่วโมงไปอยู่กับแค่ไม่ต้องทั้งวันขนาดนั้นอารมณ์แบบว่า
อ่า แต่มันก็จะไม่ได้
มา
feel แบบว่ามารวมมอทออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มอทอต้นก็เหนื่อยแล้วเปล่า
ไกลเหรอ
ไม่แบบไกลไม่ไกลไกลไม่ใช่ปัญหา
รังสิตเอ้ยเดี๋ยวเผื่อแบบว่าบิวกินนี่เต็มเลยนะ
ไม่
อุ้ย
<laughs> เลิก
ไม่วันไหนวันไหนก็ได้วันไหน
เดี๋ยวผมเราสู้เราสู้
เอาวันไหน
วันไหนก็ได้บอกล่วงหน้า
ก็ได้วันไหนก็ได
รอ้เล่นรอเล่นรอเล่น
ละกันบอกล่วงหน้าวันไหน
เออ
ครับ
ก็บอกล่วงหน้าแล้วกัน
วันไหนก็ได้มุมไหนก็บอกด้วยเวลาไหน
เดี๋ยวผมลองไปขอไปวางแผนดูก่อนนะกลัวทุกคนไม่สะดวกด้วยไม่ใช่อะไรโอเค
เออ เอาก็
ไม่ถึงก็ถึงอยากให้มีอีกวันหนึ่งที่แบบว่าทุกคนสามารถไปหาต้นได้ในวันนั้น
เออ
วันไหนครับผม
อันวันอื่นที่หนูรับไปแล้ว
อ๋อ
มีให้สอง choice เรารับใหญ่ใช่ไหม
อ่าครับ
รับใหญ่วันนั้นเลยถ้าเราอยากจะให้เสร็จวันนั้นก็ตอนเย็นหรือตอนอะไรก็บอกแฟนคลับจะให้เจอตรงไหน
อ่า
choice ที่สองคือแยกไปอีกหนึ่งวัน
แยกไปอีกวันหนึ่งเลยอารมณ์แบบ
เออ
ขอใช้ที่สามวันซ้อมได้ไหม
สมมติต้นรับวัน ใช่
อืม
ยังไงนะ
ก็วันซ้อมไง
วันซ้อม
คือวันซ้อมกับวันจริงอ่ะจะให้แฟนคลับอยู่ตรงไหนเวลาอะไร
หนูดูเครียดเนาะ
อ๋อมันไม่เอาวันจริงใช่ไหม
ไม่วัน
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
แสดงว่าเขาคิดมาแล้ว
คือผมคิดมาแล้วว่าคือว่าวันจริงนี่แหละแต่ว่าแบบไม่รู้
อ่าอ่าอ่าวันจริงก็ได
ว่า
วันจริงมันมีพิธีการแล้วบางทีเรากำหนดเวลาเองไม่ได้
้
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอลองดูอีกทีว่ามันกี่โมงกี่โมง
ใช่วันจริงมันจะรุ่งมาก
จริงๆช่วงเย็นทุกคนสะดวกไหมครับถ้าช่วงเย็นไอ้แต่ว่าวันจริง้ก็ต้องเป็นช่วงเย็นใช่ไหม
ได ได
แต่วัน้ที่25 กลัวติดอีเวนต์
วันรับเหรอ
เออต้องรักของน้องอ่ะ
ฮะ วันซ้อมเหรอ
วันที่25กลัวติดงานมากเลยอ่ะ
25ใช่ไหมก็29ไงวันจริง 25มันวันซ้อม
อ่ะวันจริงอ่ะวันจริง
ไม่ไม่ไม่เอาพี่บอกว่า25วันปิดงาน
25 25วันซ้อมวันเสาร์
25วันซ้อมไง
เออ
ก็วันจริง
ได้หมดอ่ะได้หมด
ได้หมดได้หมด
แต่ถ้าเกิดบ่ายไม่ไหวนะเพราะว่าเขาจะมา
ตอนเย็น
คนให้หนู
จะมาช้า
มาช้า
คน
29วันธรรมดา
เที่ยงคืนนะผมรอ
ตามสบายตามสบาย
อย่าอย่าพูดนะมีนะ
จริงเหรอ
เออ
อ่ะ
วันจริงก็ได้วันจริง
เดี๋ยวผมลองถามบ้านแฟนคลับแล้วทุกคนก็ลองไปคุยกับเขาดูว่าจะได้ไหม
เออวันไหนก็ได้แต่ขอให้บอกล่วงหน้า
อ่ะได้เดี๋ยวผมไปคุยมาก่อนเดี๋ยวผมไปเคลียร์แล้วก็เอาความเห็นของทุกคนมาคิดก่อน
น้องไม่เคยรับปริญญาไงน้องเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ตอนนี้หมดเวลา
หมดแล้ว
อ๋อได้ครับ
ไวจังเลย
เดี๋ยวเราจะ
วันนี้เลยไหม
กิจกรรมต่อ
อุ้ย
เอ้ย
มีกันแค่
โอเค โอเคทำกลับไปค่ะลำดับที่3ค่ะ2 3
พี่ถ่ายคลิปนะหนูถ่ายกล้อง ไม่ต้องปรับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอ7กับ6ด้วย
ใช่ขอ6กับ7ด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่ะสู้แล้วครบนะคะอ่ะเดี๋ยวภาพขึ้นมาเดี๋ยวให้เซ็นแล้วก็
มันเหลือ
1 ถึง 15จะได้รับเสื้อจากน้องด้วย อันนี้จะเป็น2 ถึง 15ก่อนนะคะ
เสื้อของลายเซ็นค่ะ
อันนี้ถ่ายรูปครบยังเอ่ยครบแล้วน่าจะครบแล้วอ่ะแล้วก็รับเสื้อจากน้อง
รับเสื้อ2 5ค่ะ
อันนี้คืออะไรขอเสื้อ
เสื้อพร้อมลายเซ็นยืนบนเวทีเอาเวทีเอาไปเชิญเลยค่ะพี่ออนรับเสื้อจ้า
อ๋อเราพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนเออถ่ายมือ
มือยิงเดี๋ยวอีกนิดเดียวเองอ่ะ
ให้น้องเซ็นให้น้องเซ็นแล้วก่อน
โอเคครบแล้วนะคะ
ขอเต็มตัวต้นได้ไหมให้ต้นเซ็นไหม
เปลี่ยนแอคด้วย เปลี่ยนแอคด้วย เปลี่ยนแอคด้วย
มองกล้องนี้ได้ไหม
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานส่งจุ๊บหน่อย
อยากเขินเด้
ทำไม
ไม่เขินล่ะ
แล้วเขินทำไม
เอาท่าไหนอีก
request ได้ผมคิดไม่ค่อยออก
พี่ปุดมาถ่าย
ไหนบอกจะท่าจะเอาท่าจิ้มตาไง
ขอให้พี่เขาถ่ายด้วยคนหนึ่งหน่อย
ได้ครับ
ไปเลยในมือถืออะลืมหมดแล้วเนี่ย
คนสุดท้าย
อย่าลืมไป follow น้องนะเอาไปโพสเฟซบุ๊กด้วย โอเค
โอเค
อ๋อนี่ท่าเหมือนโพลารอยด์เลย ท่า
ต้องลองคิดท่า
เดี๋ยว
ท่าจิ้มหน้าจิ้ม จิ้มตาจิ้มจมูกอะ
เซ็น
นะครับผม
ครับ
เปลี่ยนมุมเราจะได้มีหลายๆแบบ background
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม นะคะ
อันนี้เซ็นอันเล็กๆหรืออันใหญ่ดี
เส้นท้ายๆอ่ะ
รัวเยอะไปปะเนี่ย ต้นจะให้พี่ลงกี่รูป
กี่รูปดีครับ
บอกมาเลย
ต้นไม่บอกแสดงว่าลงรูปเดียวก็พอ
โอ้ย
100
ไปตาม save
โอ้ย
รู้เหรอว่าถึงตรงไหน
ดูคน tag อย่างเดียวครับผม
รู้คนแท็กกันเนี่ยเห็นไหมไม่รู้แอคว่าแอคไหน
คน tag อันไหนก็
อุ้ยสวยจังอ่ะ
อันนี้ของพี่
อุ้ยคนถ่ายเก่งมาก
อันนี้ค่ะของพี่
คน
ชมตัวเอง
พี่ก็เตงเอง
ความรู้สึกช้า
ไม่ว่าหัวใจให้เลยเหรอ ต้นไม่มีหัวใจเลยเหรอ
เออไม่มีหัวใจมั่งเลยอ่ะ
พี่ก็เตงลงไปจีนยังไงอะ
ไปบินค่ะ
ไปวันไหนก็ได้วันไหนก็ได้
อ๋อ ยังไม่บอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวก็รู้คือเขาส่งมาบอกว่า
จะไปเหรอ
อย่าเพิ่งบอก
ไม่ทันแล้ว
ก็เลยบอกไม่ได้
ไม่ทันแล้ววีซ่า
แล้ว
เดือนนึง
ต้องขอวีซ่า
เดือนนึงเลยเหรอไม่แต่นานจริง
ถึงมันมีแบบเร่งด่วนนะ
เพราะว่ามัน มี
ลางานก็ไม่ทันแล้ว
4 วันพี่ทำ4 วัน
แต่ว่ามันไกลนะ
บินบ่อยมากค่ะ
ไม่ใกล้หรอ
มิลานเป็นไงคะ
สบายดี
คนไปมิลาน
อากาศเย็นสบายดี
ไปไปฟรี
คือยังไงไม่อยากให้ไป
แต่วันที่7ไป
โอเค ทุกคนเดี๋ยวน้องจะส่งกลับนะ
ยังไม่ได้ให้ของเลย
เฮ้ยให้ของเรา
เออมีของ
ให้รับเลยรับเลย
รับ
ครับผมฝากถึงแก๊งโตเกียวนะครับ อะไรอะครับผม
ไม่ชื่อแก๊ง
ก็ไว้เจอกันอีกนะครับผมคิดถึงทุกคนนะครับผม
เป็นกำลังใจให้ดิยอนทำงาน
เป็นกำลังใจให้
อยากเข้าแก๊งโตเกียว
สู้ทุกคนทำงานสู้ๆนะครับ
เราแก๊ง
ก็ไว้เจอกันใหม่
ไปด้วยกัน
ทริปหน้าครับ
เจอดี
คือเป็น
เมื่อไหร่
ไม่แบบว่าทริปเมื่อไหร่เห็นไหมเราไม่รู้เมื่อไหร่แต่เราได้ไปเที่ยวโตเกียวด้วยกันแล้วนี่ exclusive มาก
แล้วแก๊งไทยแลนด์เมื่อไหร่จะได้ไปคะ
แก๊งไทยแลนด์นะครับรอไว้ก่อนนะครับ ยังไม่รู้เลยครับ
เราว่ารูปอะยังลงไม่หมดเลยนะ
จริงเหรอ
จริง หายไปแล้วมั้ง
สนุกมาก
ให้ของราคา
อุ้ยต้น
ทำลายจอ
ต้น
ครับ
วันนี้
สู้
ไฮทัช
เช่นกันนะครับสู้ๆครับ
โอเคขอบคุณ
ไฮทัชไฮทัชไฮทัช
โอเคไฮทานทุกคน
เออลืมไฮทัช
มาไฮทัช
อ่ะ
พี่ออนแปะมือแปะ เพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการนะ
บอกยายหน่อย
เจอกันนะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากที่มานะขอบคุณมากจริงๆมานึกว่าไม่ได้เจอกันแล้วนะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
นึกว่าจะเจอแฟนคลับนะ
โอ้ย
เราสู้อยู่นะ ชนหมัดหน่อย
เจอกันครับ
ชนหมัดด้วย
เจอกันครับ
บ๊ายบายหล่อจังเลย
เขาดองได้นะคะ ยินดีต้อนรับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับกลับดีๆครับ
สวัสดีค่ะ
กินอิ่มนอนหลับนะคะ ครับ